ชบา ชบา
โห
คุณแม่อาการกำเริบ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล คุณรีบมานะ
โอเค คุณคะ
หืม เกิดอะไรขึ้น
แม่ของสามีฉันป่วยเข้าโรงพยาบาลอะ
หืม มาเดี๋ยวผมไปส่ง
หมอจะมาครับพยาบาล
แน็กแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณพยาบาลเตรียมห้องผ่าตัดให้ผมด่วน คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ
การผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเป็นคนลงมือผ่าตัดเอง คุณจะเป็นห่วงอะไรอีกล่ะ
คุณนี่น่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะ
แม่ฟื้นแล้วเหรอครับ เป็นไงบ้างครับแม่ เจ็บตรงไหนไหม
แม่ไม่เป็นไร แล้วถินถินกับชบาล่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อโจ๊กให้แม่ก่อนนะครับ กินข้าวก่อนลูก
กินข้าวกันแล้ว
อันนี้
ช้อนหนูอยู่ไหนนู่น
ถิงชอบกินเต้าหู้ใช่ไหม นี่
กินเยอะๆนะลูก ที่รัก ที่บริษัทฉันโทรมาเดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ แน็ก พอดีที่บริษัทมีปัญหาฉันต้องรีบออกไปนะ
นี่มันเป็นเวลาของครอบครัว คุณไม่รู้เลยเหรอว่าอันไหนมันสำคัญอันไหนมันไม่สำคัญอ่ะ
แต่ที่ฉันจะออกไปเนี่ยฉันก็ออกไปทำงานก็ทำเพื่อครอบครัวทางนั้นไม่ใช่หรือไง
ทำงานเพื่อครอบครัว หรือหาข้ออ้างออกไปหาใครกันแน่
หาใครกันแน่ คุณพูดเหมือนฉันมีคนอื่นกันแหละ
ก็วันนั้นที่คุณบอกผมว่าคุณจะออกไปทำงานต่างจังหวัด ผมเห็นคุณที่โรงแรม นี่คุณไปทำงานเป็นพนักงานโรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่
แน็ก
สิ่งที่คุณทำนี่มันน่ารังเกียจจริงๆเลยว่ะ
มันจะเกินไปแล้วนะ
หึ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เขารู้เรื่องของเราแล้วอะ
เขาจะหย่ากับคุณเหรอ
ฉันก็ ไม่แน่ใจอะเขาไม่ได้บอก แต่ฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวการหย่าร้างอะ
คิดมากนะ มา
ที่รัก คุณไปไหนมา ทำไมถึงกลับมาป่านนี้ ฉันรู้ว่าฉันมันไม่ดี ฉันขอโทษ ฉันขอโอกาสจากคุณได้ไหม ให้โอกาสฉันเถอะนะ
ท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้
คนไข้เป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณหมอมากนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ผมเอง
หลายคนยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากมี
แต่บางคนก็ยอมสูญเสียบางสิ่งเพื่อแลกกับสิ่งสิ่งนั้นมา จนลืมไปว่า บางสิ่งที่ต้องสูญเสียไป ที่จริงก็มีค่ามากพออยู่แล้ว
ชบา หนูไม่คิดที่จะเป็นผู้จัดการหรือรองผู้จัดการบ้างเลยเหรอ
หนูยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะคะ ทุกวันนี้แค่ทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ก็พอแล้ว
หนูไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเฮียจะช่วยเอง
ขอบคุณนะคะ
มาชนแก้ว อ่าเฮียมีอะไรจะให้
ฉันว่าชีวิตคู่เรามันมาถึงทางตันแล้วจริงๆ
รบกวนคุณยกเลิกสัญญาและคืนยาบริษัท KP ไปให้หมดทุกล็อตเลยนะ